แจ็คออก
ได้แล้วแล้วสุดท้ายจะไปพิษโลกก็ต้องไปห้าชั่วโมงก็ต้องห้าชั่วโมง
จริงห้าชั่วโมงก็แป๊บเดียวเองนะ จากนี้ไป
ก็ได้ถ้าแบบสุดท้ายก็ถ้าจะไปก็ ห้ามได้ที่ไหน
กลัวจะไปกลัวจะไป ซ้ำรอยเก่าตรงที่เราไป แวะกินข้าวตรงไอ้
โอ้ยมีที่ไหน
ตรงที่นครนครสวรรค์น่ะเห็นไหม
นครสวรรค์
ที่ที่เราแวะกินข้าวกันตรงนั้นไง
ที่เราไว้กินข้าวกัน
ใช่ที่เราที่เรามาจากเขาหน่ออ่ะ อ่ะมันใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเราก็พอออกจากเขาหน่อเราก็มาแวะกินข้าวแล้วเราก็แล้วเราก็จะบอกกันว่า ปักหมดเลยปักหมดเลย แล้วแล้วก็แล้วก็จะมีอีกคนนึงปักหมุดไปนู่นอ่ะไป
ครับ
<laughs> ไปไหนนะ
ป่าป่าเลยนะ
ป่า <laughs> เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่อง ตลกนะต้ม
มันเป็นเรื่องซีเรียส
มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องอดีตที่เรากำลัง
เออ
เฮ้ยแต้มเท่าแล้วแต้มเท่าแล้ว
พูดถึง มันขึ้นมาแล้วเหรอ
แต้มเท่าแล้ว
มันขึ้นมาแล้วเหรอขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ใครให้ขอบคุณค่ะ
โอ้ยฝั่งเราทำไมจะมีใครให้เนี่ย
คะแนนมาจากไหนเนาะ พี่แจ็คเขาไปให้หนูเหรอ
ไม่อะกำลังจะรูดของตัวเองอยู่เนี่ย
กระโดดกระโดดกระโดดฝั่งนั้นข้ามมาให้สักสามคะแนนเลยนะครับจะได้ชนะอีก
เขาตั้ง
นาที เดี๋ยวจบเกมนี้เราไปหาเราไปหาพีเคคนอื่นนะเดี๋ยว ส้มเห็น
ขาพี่คนอื่น
โอ้ ผู้เข้าร่วมกี่คนเนี่ยสองคนเหรอผู้ชมเจ็ดสิบแปดคนสวัสดีค่ะ ฮึบฮึบ ขอคะแนนหน่อยค่ะ
เดี๋ยวจะหายสักสามคะแนนก่อน จะไปซื้อใครได้เนาะ ตลาดบางกะปิเขายังเปิดขายอยู่เปล่า
แล้วเขาให้คะแนนกันยังไงอ่ะ
ก็ฝั่งตรงข้ามก็จะ แจ็คให้แจ็คให้ของขวัญกูหน่อยสิแจ็ค
นะ
ขอของขวัญหน่อย
โอ้ยดูก่อนนี่กำลังจะกำลังจะปั้นยอดวิวอยู่เนี่ยไอ้ยยอด follow อยู่เนี่ย เนี่ยยอด follow ไม่ขึ้นเพราะเพราะเนี่ยเลยเนี่ย
โอ้โหทางนั้นได้ห้าแล้วเฮ้ยมันได้ห้าไง